โอ้มาอยู่ในป่ามันพี่พี่น้องเอ้ย อ่ะหนายักษ์ครับสมอ สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องอยู่กับช่อง YouTube สมบัติดำซิมนะครับ อุปาสปายครับ อ่ะลุกบุกป่าฟ้าดงพี่น้องวันนี้ อยู่กับมาร์คซิกพี่น้องวันนี้ รุ่นหกนะครับ โอเบ แลนถมสาว่าสั้นพี่น้อง ใกล้จะเต็มแล้วล่ะ รถดับแลนสามคันนะครับ โอ้บ่ได้ถ่ายทำมาร์คซิกจิกเทือพี่น้องน่าจะเป็นคลิปแรกสำหรับ ผมนะครับ โอ้ควรคือหลายแท้ โกโบโก้นะครับโกเบโก้ เอช เค สองร้อยนะครับ มาร์คซิกซูเปอร์ โอ้แต่ว่าควรหลายอยู่พี่น้อง เครื่องยนต์นี่บ่แน่ใจคือกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าหาเบิ่งยากอยู่นะครับสำหรับรุ่นหก บ่ท่านได้สอบถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นใส่เครื่องยนต์ตัวเก่าบ่ เอาตักใส่เจ้าสมอครับ ผู้บ่าวสปายนะครับ ผมสาพี่น้องคนนี้ ร้อยเจ็ดห้า ผู้บ่าวไทยบ้าน โอ้แดดจ้าเลยพี่น้องเลยมื้อนี้ อยู่ในป่าในดงพี่ในป่ามันป่าอ้อยนะครับ รถแรงครับรถแรง นี่ แรง เบื้องหน้าซุปเปอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากผมมีอยาก
ว้า
ไปหากินรอแล้วเขา
อ่า ผู้บ่าวไทยครับวันนี้อยู่กับทีมงานนายหัว นะครับอยู่กับมาร์คซิก ซูเปอร์ ไดนามิกโอ้คือมีอยากมีควนจักหน่อยอยู่พี่น้อง ใส่ตัวเก่าครับเครื่องยนต์ตัวเก่าพี่น้อง เป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ หก ดี สามสิบสี่นะครับสำหรับมาร์คซิก อ่าปั๊มก็เป็นของ เค สาม วี คือเก่าพี่น้อง ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับสำหรับบุกจีเพิ่น ทีมงานในหัวนะครับทั้งบ้านหนองฟ้านะครับพี่น้อง อ่า เพิ่นซื้อมาในราคาแปดแสนกว่าๆนะครับถึง ความถึงเทเลอร์นะครับ อ่าตักใส่รถแรงครับ นี่ ใส่รถแรง สองสี่ศูนย์นะครับสำหรับมิตซูตัวนี้ฟูโซหัวปลาดุก ถมสานะครับพี่น้องวันนี้ อ่าบ่ได้มาเล่นมาเยี่ยมมายามน้ำผู้บ่าวไทยก็โดนอยู่พี่น้องอ่าตั้งแต่รถเกี่ยวพุ่น อ่าผู้บ่าวอาจเป็นโชเฟอร์ครับวันนี้สำหรับ เจ้ามิตซูฟูโซ
อยากกูมันหรอก
มาเอาดินอยู่บ่เนี่ยใส่ดินแล้วบ่
บ่ครับบ่บ่
ฮะห่วยโอ้ว่ามันมาแลนดินมาแมนตัวนี้มาใส่ปุ๋ยตัวดิ
มาหาดำนาเนี่ยหาน้องเขาดำนา
โอ้ โอ้เขาทาเว้ย
ไอ้ก็พ่อดำโอ้ย
ฮะ โอ้
แม่นบ่อันนั้นก็บ่หลุบเด้อกูมาดำก็ได้
เออ เทีมงานผู้เบานะครับผู้เบา ทีมงานผู้เบารถเกี่ยว
นาพ่อเดี๋ยวจักหน่อยจักหน่อยจังท้ายรถเกี่ยวจักหน่อย
<laughs> ทีมงานรถเกี่ยวนะครับผู้เบารถเกี่ยว
รอฮอดหน้าหมดตัวนี่
อยู่ ใกล้สิเต็มแล้วติ
ใกล้แล้วครับ
อ๋อ อ่ะเต็มแล้วก็สิแล่นน้ำหมู่บ้านเฮาเนาะ
ให้เดียวได้บาท
อืม
ที่จะต้องออกนะ
เออจอกจอกแจกแจกตามธรรมดาช่วงนี้เนาะงานบ่ใครหลาย โอ้ เพิ่นแล่นแต่เมื่อวานพุ่นพี่น้อง
ฮะแง่แง่แง่ตัว
อืม
เนี่ยตัวไหนเขาจูดเอาอยู่นี่ มันดึกเอาอยู่นี่ยกเอาแล้ว
บ่ใครได้เห็นนะครับสำหรับมักซิก มักซิกซุปเปอร์ไดนามิก โอ้ ช่วงล่างใบแท็กแปดสิบเซนครับ ใส่รุ่นเลือดเจ็ดโตนะครับเฉลี่ยสองโตคือเก่าพี่น้องสำหรับ เจ้ามาร์คซิกนี่ บูมบามก็ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่พี่น้อง โอ้สติกเกอร์เพิ่นรถเก่าแล้วไง รถใหม่ผ่อนหมดยัง <laughs> เออแมนคมเพิ่นว่าอยู่ อ่ะเดี๋ยวรอรถดำจักหน้อยพี่น้องรถดำแล่นไปถมสาโอ้โหในหมู่บ้านเฮานะครับ
เอาไปลงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็จีลงเมื่อนะมันไปดัก
โอ้น่าสนใจรถดำน้อยไหม โอ้โหนี่พี่น้อง ยางเทเลย เผาลอย มิ อิซูซุตอนเดียวนะครับ โอ้นี่พี่น้องนี่ จัดเต็มมือกันครับสำหรับรถดำน้อยรุ่นนี้ แล่นตามหมู่บ้านเฮานะครับอืม ใส่รถไถเฮาตักขึ้นเลย อ่ะบ่หาแต่ใส่แมคโครพี่น้องรถดำน้อยเฮานี่ เอารถไถ ส่วนขึ้นใส่เลยนะครับ อ่ะอยู่กับทีมงานนายหัวบ่นี่พี่น้อง อ่ะปิดสู้ไฟเตอร์นะครับ อ่ะรุ่นนี้ก็ถือว่า รูปรออยู่นะครับ อ่ะแต่ว่าจะอยากเป็นหัวเก่ารุ่นเก่าแน่จักหน่อยนะครับ มื้อนี้รถดำแลนสามคันนะครับพี่น้อง เป็นมิตซูบิชิหัวปลาดุก กับไฟเตอร์นะครับ สองหนึ่งศูนย์ กับร้อยเจ็ดห้าเป็นฮิโนนายักษ์ของผู้บ่าวสปายนะครับ เพิ่นเพิ่งซื้อมานะครับนี่รุ่น รุ่นหก โอเบโกรุ่นหกนะครับ อ่าเป็นเครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ หกสูบเทอร์โบ หก ดี สามสิบสี่นะครับ สำหรับเครื่องยนต์เพิ่น ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะครับสำหรับปุงจี อยู่ในป่า ในป่าอ้อยในป่ามันพี่น้องมื้อนี้ ร้อยสี่สิบแปดแรงมานะครับ น้ำหนักยี่สิบตันนะครับพี่น้อง แต่ว่าไฟเพิ่นยังติด นะครับ ไฟไทยยังติดอยู่เด้พี่น้องนี่ยังเหลื่อมมาบมาบอยู่ <laughs> ผู้เบาเว้ย มีแต่ทีมงานผู้เบามานี่ ทีมงานผู้เบารถเกี่ยวมาครับรถดำนะครับมานี่ โอ้ ไฟเตอร์ครับ แรงๆครับ เป็นวัยรุ่นสร้างตัว เอาผู้บ่าวไทยบ้านครับผู้บ่าวสบาย ร้อยเจ็ดหานะครับพี่โน่นายักษ์ รูปรอ พอสมควรนะครับสำหรับนายักษ์ ร้อยเจ็ดห้าพี่น้อง สปายหนึ่งเจ็ดห้าบ้าพลัง เหลือประมาณที่หารถนี่ละพี่น้องที่เต็มแล้วนะครับถมสา มีควันนิดๆนะครับ เครื่องยนต์ ทีมงานนายหัว ช่วงนี้ก็ทีมงานรถดำรถแมคโครเฮากะงานกะบ่หลายนะครับพี่น้องโดนๆสิได้มีงานเข้ามา บ่ว่าจะเป็นทีมใดนะครับ อือหือ อืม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  เต็มแล้วป่ะ
ในปลาทางคุณเขางามบ่ปีนี้ทางทางบ้าน
บ่เท่าไรดอกหำ บ่เท่าไรบ่เท่าไร พ่อพ่อพ่อปันกันนี่ล่ะจังซี่ล่ะมองโน่นมองมองได้รูปกะ
จะได้เกี่ยวว่าเขา
เออมองได้รูปกะไทยเห็นบ่
ไปน้ำเนี่ย
<laughs> ไปแล้วเนี่ย
นั่งหางกันได้
เอาเดี๋ยวปิด ท้ายด้วยมิตซูเมื่อนี้พี่น้องฟูโซนะครับ อ่ารถ ผู้บาอุ้ยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง มักซิก ซุปเปอร์ไดนามิก อ่าทีมงานในหัวนะครับ ทางบ้านน้องฟ้าพี่น้อง อัดแจ็ค อึ๊บบัว ลากันซะมีแหละพี่น้อง